ไม่ไหว
ไม่ไหว แก่แล้ว
จะอ้วก
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ดรีมเวิลด์ค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่ดรีมเวิลด์มากรีด
มากรีด
มาปล่อยแก่ คนหนึ่งสามสอง
ใช่
คนหนึ่งสามสิบ
แก่แล้ว
แก่แล้ว อยากจะรู้ว่าดรีมเวิลด์เรามากันล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้โห เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบปี ตอนนั้นยังอยู่มหาลัยอยู่เลยนะ
<laughs> นานมาก
นานมาก
ใช่
โห แล้วแบบวันนี้ช่วงนี้แบบดรีมเวิลด์เราได้ตั๋วมาในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท
โอ้โห คุ้ม เล่นเมืองหิมะได้ด้วยใช่ไหม
ใช่เมืองหิมะด้วย
เออ
เดี๋ยวจะรอดูครับว่าข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าก่อน คนเยอะมาก
นี่เพิ่งแบบเพิ่งสิบสิบโมงกว่านิดๆอยู่เลยนะ
ใช่สิบสิบโมงกว่า
เออ
โอเค เราได้จองผ่าน Lazada มาในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ลงทะเบียนฝั่งซ้ายมือ
อาหาร
ครับ ลงทะเบียนผ่าน Lazada ครับ
วันนี้ลูกค้าจองเป็นโปรแปดหนึ่งเซตนะคะ
ครับ อันนี้เข้าห้อง เอ่อ
เมืองหิมะ
บ้านหิมะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ เล่นเครื่องเล่นได้อย่างละครั้งใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ เราได้ตั๋วมาแล้ว ตั๋วในราคา ห้าร้อยบาท
เอ้ยเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม ให้ดูตั๋วดูตั๋วนี่
นี
นี่ตั๋วราคา ห้าร้อย
่
บาท แต่เราซื้อในราคา สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท รวมเมืองหิมะด้วย
โอ้โห
คุ้มไหม
คุ้ม
โอเค เดี๋ยวเราไปปล่อยแกข้างในกัน
ใช่
ไอ้ลุงคนนี้ก็ยังอยู่ ผ่านไปกี่ปีลุงคนนี้ลุงนี่ทาสีใหม่ ลุงก็ยังอยู่ ว่าไงหลาน นานมาก เราอยู่ทางเข้าดรีมเวิลด์
วันนี้จะพาไปทัวร์ดรีมเวิลด์ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง ไม่รู้ข้างในจะเปลี่ยนไปมากนะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ไปเลย
ไปเลย <laughs> เราดูคึกคักเป็นพิเศษนะครับ ก็ตอนมาไก่จะบิน เดี๋ยวดูตอนกลับนะหาจะกินเปล่า
เออ <laughs> ใช่
<laughs>
ลุย
แต่ร้อนมากวันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าว
คือนั่งข้างในได้ด้วย
อืม ก็มีจุดถ่ายรูป น้ำพุก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงสิบปีที่แล้วยังไงปีนี้ก็ยังเหมือนเดิม
เออ
เราเจอฉลามหนึ่งตัว
ไหน
นู่น
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ นอนตายมาประมาณยี่สิบปีได้แล้ว
ยี่สิบ
เดี๋ยวเอาส่งน้องหญิงเข้าไปอยู่ในปากฉลามซะหน่อย
เอาพี่ตุ้นดีกว่าไหมฉลามจะได้อิ่มอิ่ม
เออ อิ่มๆหน่อยใช่ไหมโอเค ยกไหวไหมมือเดียวก็ไหวแล้วมั้ง อ่า
ยากมาก
ยากนะ <laughs> จำพลัง มีคนจะถ่ายกับเป็ดนะครับ เป็ดยังไม่เห็น ต่อคิวไปก่อนนะเป็ดเป็ดกำลังฮอต
รอก่อนรอก่อน
มีสกังค์ด้วยอะ
เดี๋ยวรอพี่เป็ดรอพี่เป็ดดีกว่า
เอาที่เป็ดเลย เป็ดร้อนไหมเป็ด
ร้อน
ร้อนใช่ไหม โอเค เป็ดจะเป็นลมแล้ว <laughs> แปลงร่างเป็นซุปเปอร์น้องหญิงลงไม่ได้เราเอาตัวลงมาท่ากับคอเอาคอท่ากับหุ่นโอเค มองมองมองโจรหน่อยมองโจรหน่อย ตอนนี้คนเขากำลังยังเพิ่งมากันอยู่
อืม
ส่วนมากก็จะลูกเด็กเล็กแดง อุ้มลูกกันมา
เยอะมาก
จะ ข้างหน้าก็จะมีดอกทานตะวันหน่อย นี่เรากำลังมา โลกอะไรนะโลกเจ้าหญิงมุมถ่ายรูป ข้างหน้าก็จะเป็น
บ้าน
ไม่ใช่บ้าน
คืออะไร
มันคือมินเนี่ยน
หรออ๋อนี่ไงมินเนี่ยน
อ่าคือมินเนี่ยนแต่แบบแว่นไม่ไม่ใช่อย่าโดนลิขสิทธิ์ <laughs> แว่นไม่ใช่
เออ
มีลิขสิทธิ์อยู่ ดึงแล้วดึงได้ไหม ดึงแล้ว
ได้อะ
ดึงได้อ้าวขยับแล้วเนี่ยขยับแล้วเนี่ย อ้าว
โอ๊ย ได้ไหม เป็นกษัตริย์ได้ไหม
กำลังเหนียวแน่นแล้วเลย ไม่ยอม เอ้ยไม่ได้ ดึงขึ้นได้เป็นพระราชานะ
หนึ่งสอง
ดึงแล้วดึงดึงแล้วดึงได้เป็นกษัตริย์นะดึงขึ้นได้ฮึบฮึบเร็วอ่า ยังไม่ได้ปกครองประเทศนะครับรอต่อไป อาจจะเข้า โฟโทเพียดรีมเวิลด์ มุมถ่ายรูป
ใช่อันเดียวสุกกับซูโทเปียไหม
นั่นน่ะสิ อันเดียวกันกับซูโทเปีย
ใช่ไหม
อันนั้นมันเมืองสัตว์ไม่ใช่เหรอ
เออเมืองสัตว์
มนุษย์กินผัก ไหนแนะนำซิมีผักอะไรบ้าง บ้านหลังนี้ประกอบด้วยผัก
เช้าวันนี้ก็จะมีแครอทนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ
แคร
แล้วก็อะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กิน กินเดี๋ยวนะแครอทนี่กินกี่ปีหมดเนี่ย
ไม่แน่ใจน่าจะหั่นได้แบบหลายท่อนเลยเออเนาะแล้วก็ตัวอะไรบรอกโคลีนะคะ
เห็ดบรอกโคลีข้างบน
ใช่ไหมแล้วก็มีพริก
มีพริก
มีพริกหยวก
พริกหยวก
แล้วก็หัวหอม
หอมแดงนะเออหอมแดงข้างบนก็
เออหัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมใช่ไหมคะ
เป็นกระเทียมเนี่ยโอ้โหทำผัดกะเพราได้แล้วพร้อม
เออ ใช่พร้อมบ้านหลังนี้
<laughs>
โอ้ยมีผลไม้ด้วยนะ
ผลไม้ก็มีครับ
มีอะไรแตงโม
แตงโม
สับปะรดโอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่มาก
โคตรพ่อโคตรแม่สับปะรดนะครับ แดกไปจนตายก็ไม่คงไม่หมดน่าจะตายก่อนหมด
เออ เออ ฟักทองแล้วก็ข้าวโพด
<laughs>
แล้วก็อะไรชมพู่
ชมพู่
เอาเก็บไปกินบ้านไหมคะ
<laughs> ฟันน่าจะหักก่อน
เออ แล้วก็อะไร อันนี้อันนี้เม็ดอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นมัลเบอรี่มั้งไม่ใช่
อ๋อมันเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่แน่ใจอันนี้
น่าจะ มันเบอรี่ ตีต่างว่าเป็นมันเบอรี่แล้วกัน
อืม โอเค
แล้วก็ อะไรอ่ะ
<laughs> มะเขือเทศอืม
มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ โอ้โห ครบ
ใช่
เยอะมาก
ว่าแต่อันนี้อะไรเนี่ยข้าวโพดแบบไม่ปอกฝักอ๋อใช่ใช่มี
อ๋อ เออใช่ข้าวโพด อันนี้องุ่น
เงี้ยงุ่น
ใช่ไหม
แล้วก็เห็ดนะครับ
เห็ดยักษ์
ทำไมหัวต้องชมพูไม่เข้าใจ
หัวชมพู หัวชมพู
<laughs> คิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ย <laughs> บ้าน
บ้านขนม ใช่ไหม
บ้านขนม
บ้านขนม นอนไหมคะพี่จุน ง่วงไหม
<laughs> น่าจะไม่ไม่นิ่ม <laughs> น่าจะแข็ง
นอนเลยไหม ไม่ได้ แข็งไปหมด
แข็งหมดนะครับ มันเป็นขนมที่แข็งมาก
ใช่
ใส่น้ำตาลเยอะเกินไป
เอา
จานขยับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เหนียวหมด
ไม่ได้ ยึดอย่างเดียว
ยึดยึดไว้เหนียวมาก
เออ
เป็นบ้าขนมนะครับ แต่ไม่มีแม่มดใช่ไหม หรือว่าท่านี้เป็นแม่มด
แม่มดค่ะ
มันจะเสกเสกอะไร อ่ะไม่เป็นทำไมเอานี่ล่ะ จะเสกให้อาเคโดโกโกโน น้ำโมโน
นะโมนะโม love you love you
เจอโคตรรถอีกหนึ่งคัน
ค่ะใช่ไหม
มันคือรถ
ค่ะ
ลอลองโทส
อ๋อ นึกว่า
มันเป็นรองเท้า
อ๋อ
มันเป็นรองเท้าขนาดใหญ่
ใหญ่
เรากำลังจะขึ้นเฮอริเคน พร้อมไหม
อ๋อ
สูงตัวสูงเกินไหมร้อยสี่สิบเซน
เกินค่ะ
เกินเกินเกินอยู่เกินอยู่ พร้อมไหม ยังยังไม่จบ เอาเร็วถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป ลืมตาลืมตา ลืมตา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  รู้สึกไงบ้าง เครื่องเล่นแรก
สุดยอด <laughs> หลับตา
สุดยอดไม่มองเลย หลับตาตลอดงานเลย
ใช่เสียวมาก
ใช้ได้นะเครื่องต่อไปต้องลืมตานะ
จะพยายาม <laughs> ได้ไหม
นี่ ป้ายต่อไปของเราคือบ้านผีสิง
บ้านผีสิง
จะไปตบมีคนบอกจะไปตบผีจะโดนผีตบก็ไม่รู้
ตบผี
ตบผีใช่ไหม
เออ
เข้าสองคนเลยนะไม่ต้องแบบมีคนอื่นนะ
ได้ ได้
เออโอเค
เฮ้ยแต่น่ากลัว
เอาเราถ่ายเราถ่ายบรรยากาศบ้านๆก่อน บ้านผีสิง พร้อมไหม
พร้อมมันจะเสียวขนาดไหนวะ
ว้าว มันก็ไม่ได้มืดมาก <laughs> เอ๊ะทันอะไรกินแล้ว
โอ้น้องเขาคิดตกใจหมด
อ่า <laughs> ค่อนข้างจะมืดนะในนี้ <laughs> เป็นไงบ้านบ้านผีสิง ไม่มองอะไรเลย
มืด
<laughs> มืด
มืดมาก
มืดมากไอ้ข้างหน้าก็โดนไปหมดแล้วเราเราตามหลังไม่โดนอะไรเลย
เออ <laughs>
ต่อไปต่อไปไปไวกิ้ง
เสียวอีกแล้ว
ไวกิ้งเสียอีกแล้ว โอ้
ยินดีต้อนรับรอบใหม่นะฮะ
พร้อมนะ
สองนาทีกับการเล่นหนึ่งนาทีกับการเบรก
พร้อมไหม
ไม่ไหวยังไงก็ต้องนั่งทำใจอยู่ให้ครบจบรอบนะฮะ ไม่ไหวยังไงก็ต้องทำใจนะ
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นนู้นต่อครับ รถไฟเหาะเนื่องจากว่าฝนมันจะมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เล่น ต้องรีบไปเล่นก่อน สัมภาษณ์หน่อยเล่นไวกิ้งแล้วเป็นไงบ้าง
โคตรเสียว <laughs> ไม่มองอะไรเลย
ไม่มองเลย ไม่มองอะไรทั้งนั้นแล้วจังหวะนี้
คนตก
ไฟเหาะอายุยี่สิบปี หรืออาจจะเกิน <laughs> ไม่รู้
เกินกว่านั้นน่าจะเกินแล้ว
เพราะสิบปีที่แล้วก็มีแล้วอ่ะ
อืม
อืม พร้อมไหม พร้อมแค่ไหน ดูหน้าคนพร้อมนี่เริ่มแย่แล้ว
นี่แค่ผ่านไปแค่
เครื่องที่สี่
เครื่องเครื่องที่สี่ใช่ไหม
ใช่เครื่องนี้เครื่องนี้เดี๋ยวนะ
บ้านพี่
หนึ่งสองอ่าสามเครื่องสามเครื่อง อืม
ไหวค่ะ
ไปค่ะ ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่
สามสิบยังแจ๋ว
กรี๊ดสุดฤทธิ์
กรี๊ดแบบไม่มองเลยนะ
เออ ไม่มองด้วย เสียวมาก
เสียวท้อง
เออ เป็นไงบ้างคะ แบบสนุกอยู่คนเดียว
สนุกมาก สนุกบันเทิงบันเทิงดูคนข้างๆกรี๊ดนี่แหละ ก็ดิ
นอนอย่างเดียว
เล่นเล่นจนชินหมดแล้วไม่เคยกลัวแต่คนข้างๆนี่เหมือนไม่ชินสักอย่างกรี๊ดทุกอย่าง พร้อมไหม
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ไปไปบายกล้องพร้อมยัง
สูงมาก
สูงมากประมาณยี่สิบเมตรได้ อ่าเห็นวิวดูวิวหน่อยดูวิวหน่อยเดี๋ยวพร้อม พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยแรงจีโคตรเยอะ หนึ่งนาทียี่สิบสองวิ
โอ๊ย โอ๊ย จะเป็นลม
สภาพ คนหลังเล่น โปสเตอร์ ยาดมต้องเข้า
ไม่ไหว
ไม่ไหว แก่แล้ว
จะอ้วก
นี่เรามาดูฮอลลีวูดโชว์กันนะครับฮอลลีวูดแอคชั่น พักผ่อนหน่อย ให้น้องหญิงได้หายใจหายคอหน่อย หลังจากโดน
ใช่
โดน coaster มา โดน
อะไรอะไวกิ้ง
ไวกิ้ง โดนบ้านผีสิง โดนเฮอริเคนมาจะ อ้วกแล้วหนึ่ง
จะอ้วกไม่ไหว
ไม่ไหว
จะอ้วก เอาหนึ่ง
เมื่อกี้พี่เข้าห้องน้ำ มันก็มีแบบวัยรุ่นวิ่งเข้าห้องน้ำก็ปิดประตูปึ้งแล้วก็
หนูก็เกือบไปละหนูก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นละ
เกิดอะไรใช่ไหม
เออถ้าไปต่อนี่คือแน่นอน
เฮ้อ เฮ้อแน่นอนใช่ไหม
เออ
โอเค เดี๋ยวเราดูโชว์กันนะ โอเค
ค่ะ
บ๊ายบาย โย่โย่อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งสามนาทีเท่านั้น
มาแล้ว เข้าคนเดียว ค่ะ
เลือดมันไหลเหรอ เลือดมันไปอยู่ตรงตูดหมด
หนูว่าถ้าหนูขึ้นไปนี่หนูน่าจะแบบ
โอ้อันนี้ไม่เหมาะ อันนี้น่าจะอ้วกอันนี้น่าจะอ้วกอันนี้น่าจะ
หรอ อันนี้หนูคิดถูกแล้วใช่ไหม
อืมอันนี้คิดถูกแล้ว มนุษย์กลัวเปียก อ่า แกรนด์แคนยอน
ไม่
มาเปียกกัน
เบาๆ เบาๆเปียก
เปียกเบาๆ เบาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหเหี้ยต้องเปียกแน่นอนอย่างเงี้ย เต็ม เต็มเลย ทีนี้ถอดรองเท้าก่อน
เออ
โอ้
โอ้ย
เยี่ยวเลยเยี่ยวกวาง
รอดรอด
รอด
โอเค
ไม่เปียกก็ต้องเปียกอันเนี้ย เนี่ยต้องเปียกแล้วอันนี้ต้องเปียกแล้ว ต้องเปียกแล้ว เราเข้าเมืองหิมะกันแล้ว
หนาวมาก
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับข้างใน ติดลบห้าองศาไม่หนาวมาก มั้ง
โอ้ย
โอ้โหวูบเลยวูบ
หนาวมาก
วูบเลยลบห้าองศา โอ้มันมาญี่ปุ่น โอ้โห หนาวดิลบ แอจะได้เล่นสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์สไลเดอร์แอ หนาวไหม สมใจอยากยัง
ตกใจ
ร้อนแล้วเนี่ย
พี่ต้นร้อนเฉยเลย
ร้อน โอเคไปรอดูข้างบน กำลัง เข็นขึ้น เหนื่อยไหม เข็นเบาะขึ้นเหนื่อยไหม รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ออกจากที่หนาวหนาว
น้ำมูกไหล <laughs> น้ำมูกไหลแล้วหนึ่ง
น้ำมูกไหลหนึ่ง น้ำมูกไหลแล้วหนึ่ง
เย็นมาก
อีกคนร้อนจะตายอีกคนหนาวจะตาย
เออ อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวไหน
อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นเก็บตังค์
ไปกับพี่ต้น
โอเคเดี๋ยวพาไปด้วย
โอเค
ฮิวปีก
ฮะ
ฮิวปีกพาไปกระทบเมืองหนาว
ได้
<laughs>
ต้องแบบใส่แบบ
สิบชั้น
มิดชิดสุดๆสิบชั้น
สิบชั้นเลย
เออ ได้เลย
เราโชคดีนะเมื่อกี้เหมือนฝนจะตกตอนนี้แบบ แดดเปรี้ยงละ
เออ ใช่
ต้องขอบคุณอากูครับที่ว่าแม่นจริงๆว่ามันไม่ตก
อากูคือใครคะ
Google Google นะครับ Google บอกไม่ตกก็คือไม่ตก
Google นะคะ เออ เชื่อ เชื่อได้ใช่ไหมเออ
เชื่อได้เชื่อได้
เชื่อได้
แต่ถ้ามาฝนตกกูถามฝนตกไหมอากูบอกจะไม่ตก
<laughs> เออ
เรามาเจอห้องน้ำในตำนานนะครับเขาบอกว่าข้างนอกจะมองไม่เห็นข้างใน จริงหรือเปล่าไม่รู้ ผู้หญิงยืนเต็มเลย เราก็ตั้งกล้องแล้วเราก็ถ่ายเราก็ยืนฉี่ เฮ้ยไปมองคนนั้นทำไมมามองนี่แฟนมึงอยู่นี่ โอ๊ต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  เป็นไงหลังเล่นรถบัมป์
สนุกค่ะ ไม่ ไม่ ไม่อ้วก
มีคนมีคนบอกว่าจะหลบ
<laughs>
สุดท้ายบัมป์ชาวบ้านเขาไปหมด
เออ ชนแหลกลาน สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยนะ
พี่ตุ้นนะคะ
ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
แล้วดูเหงื่อสิคะ
เหงื่อมาไม่หยุดเลย
โอ้ย
เรามาส่งซัมเมอร์เข้าบ้านฮอบบิทนะครับ
<laughs> สเมิร์ฟเลย
<laughs> ส่งซัมเมอร์เข้าบ้านฮอบบิท
เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้
ไม่มีก่อนประตู ในข้อที่เผื่อเจอโฟโด โฟโดบอก
โรโด หญิงมาหา
<laughs>
<laughs> เพราะ อยู่มีใครอยู่ไหมคะ
โฟโดบอกใส่แหวนก่อน <laughs> จะได้หาตัวไม่เจอ
ไหน
ว้าว
อุ้ยสีฟ้าเลย
ทุกอย่างฟ้าหมด เราอยู่ห้องเย็นแล้ว พร้อมลุยยัง พร้อมลุยยัง
พร้อมพร้อม
พร้อมยิงเอเลี่ยนยัง
จะเจออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่ามันฟ้ามากเลย
พรีจะเจอ Predator ไหม
Predator ไม่น่ามี
<laughs>
แต่โดนจ้วงก่อน พร้อมจะโดนแดกยัง
พร้อม
<laughs>
เอ้ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีวิจัยเอเลี่ยน แต่มันคือไข่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีกระบวนการการเจริญเติบโตที่เร็วมาก เชิญเข้าด้านในได้เลยครับ
พร้อมยัง
ขอให้ทุกท่าน
พอ
สู้
โชคดี สวัสดีครับ
เอเลี่ยน
อ๋อ เป็น โฟร์ ดี
เฮ้ย เชี่ย ยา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 
เอาเรามาเข้าบ้านยักษ์หลังจากผิดหวังจากเอเลี่ยน
บ้านยักษ์
อะไรก็ไม่รู้ เอาตูมาทำอะไรก็ไม่รู้
เออ
ทุกอย่างก็ยังเหลืองเหมือนเดิม
ยักษ์หลับ
ยักษ์ก็นอนมา สามสิบปีแล้วมั้งไม่ตื่นนะที
เออ กลนอยู่
ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนเลย
มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ มีแค่นี้แหละ เอาหาที่ถ่ายรูปดีกว่า เข้าบ้านยักษ์ก็ ไม่มีอะไร เดิมๆ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรสดใหม่เลย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
กินไอติม
อืม
แก้ร้อน
แต่ร้อน อากาศร้อนมาก
พี่ตุ้นร้อนทั้งวัน
อืม แต่ยังไม่ท้ายสุด
อืม
ไว้เราไปเที่ยวสวนสนุกที่ใหม่ต่างประเทศบ้าง
โอเค
อืม ครับ ครับ ที่ ดรีมเวิลด์ ก็น่าจะมีวันนี้มีแค่นี้ เดี๋ยว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย